สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคุณที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สาม อี พี และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม ศึกกัลโช่ซีรีอา สองคู่ บิ๊กแมตช์อินเตอร์มิลานโรม่า นาโปลีเอซีมิลาน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับ อินเตอร์มิลานกับโรม่า แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนตรง อินเตอร์มิลานต่อที่หนึ่งลูก อินเตอร์มิลานคือทีมอันดับที่หนึ่งของตาราง พวกเขามีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง กลางสัปดาห์ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านเอาชนะซันบวก สองหนึ่ง นะนี่คือภาพรวมของข้อมูลพื้นฐานอินเตอร์มิลาน โรม่าอยู่อันดับที่เจ็ดของตาราง มีอยู่ สิบสี่ คะแนน แต่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะรวด กลางสัปดาห์เปิดบ้านชนะ เอ่อสลาเวียปรากมาในศึกยูโรป้าลีก สองศูนย์ ก็คือผลงานดีด้วยกันทั้งคู่ ในงานราชก็ดีด้วยกันทั้งคู่ ช่วงนี้นะ ดีด้วยกันทั้งคู่ ในงานหลวงก็ชนะเกมกลางสัปดาห์มาทั้งอินเตอร์ถ้วยใบใหญ่ โรม่าในถ้วยใบรอง ก็เรียกว่ากำลังมีความมั่นใจอ่ะ อินเตอร์มิลานก็ต่อมาแพงๆอยู่ที่หนึ่งลูก สำหรับเกมคู่นี้สองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายเลือกที่จะเชื่อในอินเตอร์มิลานชนะ ปรับราคาลดลงหมดลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องเสมอ และปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือน แฮนดิแคปเป็นราคาอินเตอร์มิลานต่อหนึ่งลูก ไหลต่อจากครึ่งคุ้มลูกเป็นลูกลบห้า แต่เจ้าทั้งห้ารายยังยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงทั้งหมด ช่องทีมเยือนบอลรองปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เลือกเชื่อใจอินเตอร์มิลาน ว่าจะชนะและมีโอกาสลุ้นกินแฮนดิแคปได้ด้วย วางใส่ต่ออินเตอร์มิลานครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด สิบ ดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สาม ศึกกัลโช่ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้อยู่ต่ออินเตอร์ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคป นาโปลีกับเอซีมิลานแข่งขันกันตอนที่สองสี่สิบห้า นาโปลีจะมาต่อที่ปอป่า นาโปลีกับเอซีมิลานก็เป็นบิ๊กแมตช์แน่นอน เจ้าบ้านฤดูกาลนี้ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของตารางมีอยู่สิบเจ็ดคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สอง ล่าสุดเพิ่งบุกเอาชนะยูเนียนเบอร์ลิน หนึ่งศูนย์ ในแชมเปี้ยนลีกมา ส่วนทีมเยือนเอซีมิลานอยู่อันดับที่สองของตารางมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุด ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ล่าสุดบุกไปแพ้เปเช่ในแชมเปี้ยนลีกมาสามประตูต่อศูนย์ นี่คือข้อมูลพื้นฐานก่อนเจอกัน อย่างไรก็ตามเกมคู่นี้สองพูลโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้าราย เลือกที่จะเชื่อใจนาโปลี ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านนาโปลี และปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่งในช่องเสมอ และปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยในช่องเอซีมิลาน คือเชื่อใจนาโปลีแล้วก็ไม่กลัวเอซีมิลานด้วยนะสำหรับราคาพูล แฮนดิแคปปอปลาของนาโปลีเจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับเจ้าบ้านหมดต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลย ส่วนช่องทีมเยือนบอลรองปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นพูลนี้แฮนดิแคปนี้เลือกเชื่อใจนาโปลีอย่างชัดเจน อยู่นาโปลีครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สาม ศึกกัลโช่เซเรียอาประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ เพราะนั้น อี พี สาม สองคู่ในศึกกัลโช่ ต่ออินเตอร์มิลาน ต่อนาโปลีครับ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ศึกพรีเมียร์ลีก และยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง ศึกบุนเดสลีกา ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ